สวัสดีครับ คดีฉ้อโกงครับ ฉ้อโกงนะครับ ในเรื่องนี้เนี่ย เป็นการฉ้อโกงที่คลาสสิกมาก นะครับ คือมุกที่เอามาใช้หลอกคนเนี่ยนะครับ คลาสสิกมากก็คือหลอกให้ร่วมลงทุน นะครับ ลงทุนทำกิจการที่ให้ผลตอบแทนเนี่ยนะครับ ที่เขารับปากว่าจะให้เนี่ย นะครับ บางเจ้าก็เป็นรายสิบห้าวัน บางเจ้าก็รายเดือนนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแต่ละงวดเนี่ย ได้ไปเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนดเอาไว้นะครับ ได้ไปเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก็มีนะครับ บางเจ้าเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น ร้อย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับสำหรับผลตอบแทนที่จะได้รับนะครับ ตรงนี้ก็ต้องทำให้ต้องตั้งให้สูงเอาไว้เพื่อเป็นแรงจูงใจนะครับ ให้แมลงเม่านะครับ บินไปเข้ากองไฟ นะครับ ซึ่งอย่างนี้นะครับ การหลอกลวงประเภทนี้นะครับ ก็ เมื่อได้รับทรัพย์สินไปเนี่ยมันก็เป็นการฉ้อโกงนั่นแหละครับ นะครับเป็นการฉ้อโกงแล้วก็เป็นความผิดตามกฎหมาย นะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้นะครับ ก็มี ศาลฎีกาเนี่ยนะครับ ตัดสินออกมาเป็นแนวทางใหม่นะครับ จากเดิมที่ ผู้ที่ถูกหลอกแล้วก็แล้วก็เสียทรัพย์สินไปให้กับคนที่มาหลอกร่วมลงทุนเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยถือว่าเป็นผู้เสียหายมาฟ้องคดีฉ้อโกงได้นะครับ ตอนนี้ก็ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟไปนะครับ เพราะว่า ถือว่าทางผู้เสียหายเนี่ยนะครับ ลงมือกระทำความผิด เรื่องของการให้ ผลตอบแทน นะครับ ที่มันเกินอัตรา กว่าที่กฎหมายเขากำหนดเอาไว้นะครับ เรื่องนี้เนี่ยนะครับมันเป็นความผิด นะครับในเรื่องของพรบการ คิดดอกเบี้ยนะครับ เกินกว่ากฎหมายเขากำหนดเอาไว้นะครับ เรื่องนี้เนี่ย พอเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับไอการหลอกลวงตรงนั้นเนี่ย เมื่อมันมี ตัวผู้เสียหายเนี่ยเข้าไปร่วม ทำผิดด้วยในการหลอกลวงตรงนั้นน่ะนะครับ ผู้เสียหาย ปัจจุบันเนี่ยก็เลยไม่ถือว่าเป็นผู้เสียหายแล้วนะครับ ก็ไม่สามารถจะมาฟ้องร้อง เป็นคดี ฉ้อโกงได้นะครับ แต่ก็มีทางออกมีทางแก้เสมอนะครับ ก็กรณีที่หนึ่งครับ ผู้เสียหายเนี่ยนะครับ อาจจะรวมตัวกันนะครับ ไปแจ้งความ ไปแจ้งความนะครับไปแจ้งความ เอ่อ เป็นข้อหา การ กู้ยืมเงินนะครับที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน อย่างนั้นก็ได้ นะครับ และอีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์นะครับที่นำ ข้อความที่เป็นเท็จเนี่ยนะครับเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ สร้างความเสียหายให้กับประชาชน นะครับพวกนี้ก็ สามารถดำเนินการได้นะครับอย่างเช่นในคดีนี้ที่จะพูดเนี่ย นะครับก็ มีเรื่องราวเกิดขึ้นอย่างนี้ครับก็คือเป็นการหลอกนะครับให้ร่วมลงทุน นะครับ โดย จำเลยนะครับ ก็นำ ข้อความเท็จข้อมูลเท็จต่างๆเนี่ยแหละครับเอาไว้ไปโพสต์นะครับในกลุ่ม Facebook ล่าง ในกลุ่ม Facebook บ้างนะครับ แล้วก็กลุ่ม ไลน์ บ้างนะครับ เป็นการลงทุนเอ่อเขาเรียกว่าเทรดนะครับซื้อขายทองคำเนี่ยนะครับ พอ ถึงเวลาเนี่ยครับ ก็จะต้องจ่ายเงินเดือนนึงเนี่ยนะครับจะครบกำหนดจ่ายผลตอบแทนในกันเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่น ลงทุนเป็นเงินสดกับเขาไปเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับเขาจะไปซื้อทองจะไปเล่นนั่นเล่นนี่เล่นแร่แปรทองคำอะไรออกมาเนี่ย มันจะได้เขาจะต้องจ่ายกำไรให้เนี่ยนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบวกกับเงินต้นอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับก็คือต้องจ่ายให้กับ ผู้ที่หลอกให้ร่วมลงทุนเนี่ยหนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับอันนี้เป็นอัตราคร่าวๆที่พูดให้ฟังนะครับ ต่อมาพอถึงกำหนดจ่ายเงินตอบแทนให้นะครับ ครับก็แล้วก็หนีหายไปครับ นี่ก็เล่นแค่งวดแรกเองนะครับก็หนีหายไปแล้ว นะครับในเรื่องนี้ก็ จริงได้เนี่ยนะครับมีการ ฟ้องร้องคดีกันต่อศาล นะครับแต่ข้อหาที่ฟ้องเนี่ยนะครับ ก็คือ เราเนี่ยไม่ได้ฟ้องข้อหาของการฉ้อโกง นะครับเพราะรู้ดีว่า ถ้าฟ้องไปเนี่ยศาลยกฟ้องแน่นอนนะครับ แต่เลือกฟ้องนะครับใน ข้อหา ที่เป็นความผิด ทางคอมพิวเตอร์นะครับ ก็คือเรื่องของการนำข้อมูลเท็จเนี่ยนะครับ เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์แล้วก็สร้างความเสียหายให้กับประชาชน นะครับ ตามที่เขาได้โพสต์ชักชวนเอาไว้ในเพจ หรือว่ากลุ่มอะไรต่างๆหรือว่ากลุ่มไลน์กลุ่ม Facebook ของเขานั่นแหละครับ ในเรื่องนี้ก็เมื่อมีการฟ้องร้องกันแล้วเนี่ยนะครับ สุดท้ายเนี่ยนะครับก็ทาง จำเลยเนี่ยนะครับก็ ก็ยินยอมนะครับมาที่ศาลมาปรากฏตัวที่ศาลนะครับหลังจากที่หนีไป แล้วก็ ยอมนำเงินเนี่ยมาจ่าย มาผ่อนจ่ายนะครับให้กับทางผู้เสียหายเขา นะครับ ก็ผ่อนจ่าย โดยที่ ศาลเนี่ยเมตตานะครับก็ จำเลยรับสารภาพศาลเมตตาศาลก็เลื่อนการอ่านคำพิพากษาออกไปนะครับแล้วก็ให้ จำเลยเนี่ยมาผ่อนจ่ายเงินตามที่ศาลนัดนะครับแล้วก็รอฟังผลว่าถ้าจ่ายครบ ก็ให้โจทก์ถอนฟ้องไปถ้าจ่ายไม่ครบ ก็เรื่องนี้ก็จะมีการตัดสินออกมานะครับ แต่ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยครับก็ ไปให้โอกาสคนไม่ดีครับก็คือเขาผ่อนจ่ายได้อยู่ประมาณ สองถึงสาม ครั้ง ตามที่ศาลนัดนะครับแล้วก็ ครั้งที่สี่เนี่ยรู้สึกจะไม่มาศาลนะหนีไปเลยนะครับ ก็ ตอนนี้ก็กำลังตามจับตัวอยู่นะครับแล้วก็ทาง สรุปว่าทางผู้เสียหายเนี่ยได้เงินคืนไปเนี่ยประมาณ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากยอดเงินที่เขาโอนไปก็ รวมๆล้านนะครับ ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับก่อนจะร่วมลงทุนกับใครก็ตรวจสอบให้ดีนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังครับฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับขอบคุณครับสวัสดี